สวัสดีค่ะ ในวันนี้พบกับรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน โดยคุณครูจุฑามาศเดชบำรุง หรือคุณค Teacher Joy นะคะ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลหารของเศษส่วนด้วยเศษส่วนได้ ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนการคูณเศษส่วนกับเศษส่วน และการหาส่วนกลับของเศษส่วนกันนะคะ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนทำได้โดยนำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วน
ผลคูณของเศษสองส่วนสามคูณด้วยเศษสี่ส่วนหกเท่ากับเท่าใด วิธีทำเศษสองส่วนสามคูณด้วยเศษสี่ส่วนหกนะคะ จะเป็นการคูณระหว่างเศษส่วนกับเศษส่วนนั่นเองค่ะ เราก็จะนำตัวเศษคูณกับตัวเศษเลย และตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะคะ ก็จะได้สองคูณด้วยสี่และสามคูณด้วยหกนะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับนะคะสองคูณสี่เป็นแปด สามคูณหกเป็นสิบแปด ก็จะได้เศษแปดส่วนสิบแปดค่ะ แต่ว่าเศษแปดส่วนสิบแปดเนี้ยยังตอบไม่ได้ เพราะคำตอบของเรานะคะ ควรเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ รูปอย่างง่ายก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำจำนวนค้าจำนวนนับหรือศูนย์นั่นเองค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ คุณครูก็จะทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ โดยนำจำนวนนับนะคะ มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ซึ่งก็คือสองนั่นเองนะคะ ก็จะได้นะคะแปดหารด้วยสองนะคะ ก็จะเท่ากับสี่ และสิบแปดหารด้วยสองก็จะเท่ากับเก้า ก็จะได้เศษสี่ส่วนเก้านะคะ ดังนั้นนะคะ เศษสองส่วนสามคูณด้วยเศษสี่ส่วนหกนะคะ จะมีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนเก้านั่นเองค่ะ ผลคูณของเศษสี่ส่วนแปดคูณด้วยเศษหกส่วนแปดเท่ากับเท่าใด วิธีทำเศษสี่ส่วนแปดคูณด้วยเศษหกส่วนแปดเช่นเคยนะคะ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนั้นให้นำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ เราก็จะได้สี่คูณด้วยหกส่วนด้วยแปดคูณด้วยแปดนะคะ ก็จะได้นะคะสี่คูณหกนะคะ เท่ากับยี่สิบสี่ และแปดคูณแปดเท่ากับหกสิบสี่ ก็จะได้เศษยี่สิบสี่ส่วนหกสิบสี่ แต่นะคะ เศษยี่สิบสี่ส่วนหกสิบสี่ของเรานั้น ต้องเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก่อนนะคะ ฉะนั้นนะคะ เราก็จะนำเศษยี่สิบสี่ส่วนหกสิบสี่นั้นมานะคะ ตัดทอนนะคะ โดยเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำ โดยนำแปดเนี่ยมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ซึ่งก็จะได้นะคะ ยี่สิบสี่ หารด้วยแปดเท่ากับสาม และหกสิบสี่ หารด้วยแปดเท่ากับแปด ก็จะได้เศษสามส่วนแปดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เศษสี่ส่วนแปดคูณด้วยเศษหกส่วนแปดนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษสามส่วนแปดนั่นเองค่ะ
เศษส่วนใดคูณกับส่วนกลับของเศษส่วนนั้น ผลคูณจะเท่ากับหนึ่ง
พิจารณาเศษหกส่วนเจ็ดคูณด้วยเศษเจ็ดส่วนหกนะคะ หลังจากที่เราได้คูณเศษส่วนกับเศษส่วนไปแล้วข้างต้นนะคะ เราจะได้ว่าการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนั้น ให้นำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณด้วยตัวส่วนนะคะ ซึ่งก็จะได้นะคะหกคูณด้วยเจ็ดส่วนด้วยเจ็ดคูณด้วยหกนะคะ ซึ่งก็จะได้นะคะหกคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบสองและเจ็ดคูณหกก็จะมีค่าเท่ากับสี่สิบสองซึ่งก็จะได้เศษสี่สิบสองส่วนสี่สิบสองนั่นเองค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตัวเศษกับตัวส่วนนั้นเท่ากันนะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเป็นหนึ่งนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะจากที่เราคูณเศษหกส่วนเจ็ดคูณด้วยเศษเจ็ดส่วนหกนะคะ เท่ากับหนึ่งนะคะ เราก็จะเรียกเศษเจ็ดส่วนหกว่าเป็นส่วนกลับของเศษหกส่วนเจ็ดค่ะ และนะคะเรียกเศษหกส่วนเจ็ดว่าเป็นส่วนกลับของเศษเจ็ดส่วนหกนั่นเองค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ส่วนกลับของอ่าเศษหกส่วนเจ็ดนะคะ ก็คือเศษเจ็ดส่วนหกซึ่งเวลาคูณกันแล้วจะมีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ พิจารณาเศษแปดส่วนสิบคูณด้วยเศษสิบส่วนแปดนะคะ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนก็คือให้นำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะคะ ก็จะได้แปดคูณด้วยสิบส่วนด้วยสิบคูณด้วยแปดนะคะ ซึ่งก็จะได้นะคะแปดคูณสิบเท่ากับสิบ สิบคูณแปดก็เท่ากับแปด จะได้เศษแปดสิบส่วนแปดสิบนั่นเองค่ะ และตัวเศษกับตัวส่วนเท่ากันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ จากเศษแปดส่วนสิบคูณด้วยเศษสิบส่วนแปดมีค่าเท่ากับหนึ่งนั้น เราจะเรียกเศษสิบส่วนแปดว่าเป็นส่วนกลับของเศษแปดส่วนสิบนะคะ และเรียกเศษแปดส่วนสิบว่าเป็นส่วนกลับของเศษสิบส่วนแปดค่ะ พิจารณาเก้าคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนเก้านะคะ การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนั้นให้นำจำนวนนับคูณกับตัวเศษ โดยที่ตัวส่วนนั้นยังคงเดิมค่ะ ก็จะได้นะคะเก้าคูณหนึ่งส่วนด้วยเก้านะคะ ซึ่งเก้าคูณหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับเก้านะคะ จะได้เศษเก้าส่วนเก้านะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะจากนะคะเก้าคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนเก้าเท่ากับหนึ่ง เราจึงเรียกเศษหนึ่งส่วนเก้าว่าเป็นส่วนกลับของเก้านะคะ และเรียกเก้าว่าเป็นส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนเก้านั่นเองค่ะ
การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนทำได้โดย นำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหาร
แสดงวิธีหาคำตอบและตอบอยู่ในรูปอย่างง่าย ตัวอย่างที่หนึ่ง เศษสิบส่วนแปดหารด้วยเศษสองส่วนสี่ วิธีทำ เศษสิบส่วนแปดหารด้วยเศษสองส่วนสี่ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนั้นนะคะ ทำได้โดยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งนะคะ คูณกับส่วนกลับของตัวหารนะคะ ซึ่งในที่นี้เราก็จะได้เศษสิบส่วนแปดนะคะ คูณกับส่วนกลับของตัวหารนะคะ ส่วนกลับของเศษสองส่วนสี่ก็คือเศษสี่ส่วนแปดนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะได้นะคะ สิบคูณด้วยสี่ แล้วตัวส่วนก็คือแปดคูณด้วยสองนะคะ สังเกตได้ว่าเราจะเห็นได้ว่านะคะ สี่เนี่ยสามารถตัดทอนแปดได้นะคะ ซึ่ง สี่ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ สอง เป็น แปด นั่นเอง และสองก็สามารถตัดทอนสิบได้นะคะ เราก็จะนำสองมาตัดทอนทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ สอง หนึ่ง เป็น สอง และ สอง ห้า เป็น สิบ นะคะ เราก็จะได้เศษห้าส่วนสองนั่นเองค่ะ แต่ว่าเรายังตอบไม่ได้นะคะ เศษห้าส่วนสองของเราเนี้ย เราต้องทำเป็นจำนวนคละก่อน เพราะเศษห้าส่วนสองของเราเป็นเศษเกินนั่นเองค่ะ เศษเกินก็คือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ ซึ่งเราจะนำเศษห้าส่วนสองเนี่ย มาเขียนในรูปจำนวนคละโดยนะคะ ให้นำตัวเศษเป็นตัวตั้งและตัวส่วนเป็นตัวหารนะคะ ห้าหารด้วยสองนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นสองเศษหนึ่งนะคะ ผลลัพธ์ที่เป็นสองเนี่ยจะได้เป็นจำนวนนับที่อยู่หน้าเศษส่วนของจำนวนคละนะคะ ซึ่งเศษหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวเศษของเศษส่วนนะคะ ส่วนคงเดิมก็คือสอง เราก็จะได้สองเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เศษสิบส่วนแปดหารด้วยเศษสองส่วนสี่มีค่าเท่ากับสองเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ แสดงวิธีหาคำตอบและตอบอยู่ในรูปอย่างง่าย ตัวอย่างที่สอง เศษหกส่วนเก้าหารด้วยเศษหนึ่งส่วนเก้าวิธีทำ เศษหกส่วนเก้าหารด้วยเศษหนึ่งส่วนเก้า เช่นเคยนะคะ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนั้นเราก็ทำได้โดยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งนะคะ คูณกับส่วนกลับของตัวหาร ตัวหารของเราคือเศษหนึ่งส่วนเก้า ส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนเก้าก็คือเศษเก้าส่วนหนึ่งนั่นเองค่ะ เราก็จะได้อยู่ในรูปเศษส่วนคูณเศษส่วนนะคะ ซึ่งเศษคูณเศษนะคะ ก็คือหกคูณด้วยเก้า และส่วนคูณส่วนก็คือเก้าคูณด้วยหนึ่งนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ เราจะเห็นได้ว่า เก้า สามารถตัดทอนเก้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะนำแม่เก้ามาตัดทอนทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ โดยจะได้เก้า หนึ่งเป็นเก้านั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้มีค่าเท่ากับหกค่ะ ดังนั้นเศษหกส่วนเก้าหารด้วยเศษหนึ่งส่วนเก้ามีค่าเท่ากับหกนั่นเองค่ะ
หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนกันแล้ว วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ลองฝึกทำดูนะคะ ให้นักเรียนจดบันทึกโจทย์ไว้ เพื่อจะได้แสดงวิธีทำและหาคำตอบมานะคะ นักเรียนลงมือจดได้เลยนะคะ แสดงวิธีหาผลหารและตอบในรูปอย่างง่าย ข้อที่หนึ่ง เศษสองส่วนเจ็ดหารด้วยเศษเจ็ดส่วนสอง ข้อที่สอง เศษยี่สิบส่วนเก้าหารด้วยเศษยี่สิบส่วนสาม ข้อที่สาม เศษแปดส่วนเก้าหารด้วยเศษแปดส่วนเก้า ข้อที่สี่ เศษยี่สิบสี่ส่วนสิบห้าหารด้วยเศษสี่ส่วนสาม ช่วงคุณครูจอยช่วยแนะ การหาคำตอบในรูปอย่างง่าย หมายถึงการเขียนคำตอบให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำ จำนวนคละ จำนวนนับ หรือศูนย์ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะ เราจะมาสรุปบทเรียนในเรื่องนี้กันนะคะ ก็คือการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้ง คูณกับส่วนกลับของตัวหารค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ